สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขเกี่ยวกับการสอบคัดเลือก และการคัดเลือกพนักงานส่วนตำบล ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารกันต่อนะครับ ซึ่งตามที่เราได้พูดในเรื่องของหลักสูตรการสอบคัดเลือกกันไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการสอบคัดเลือกประเภทบริหารท้องถิ่นในฐานะรองปลัดระดับสูงนะครับ รองปลัดอบต.ระดับสูง และการสอบคัดเลือกพนักงานส่วนตำบลผู้ดำรงตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น ไปดำรงตำแหน่งประเภทและระดับเดียวกัน แต่ว่าต่างสายงานนะครับ ซึ่งหลักสูตรการสอบเนี่ยนะครับ ในการสอบคัดเลือกเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 3 ภาค 1.1 ก็คือความรู้ความสามารถทั่วไป 1.2 ความรู้เฉพาะตำแหน่งนะครับ ภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง 1.3 ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของรองปลัดระดับสูง และผู้อำนวยการท้องถิ่นนะครับ ที่อยู่ในระดับเดียวกัน แต่ว่าสอบเปลี่ยนสายงานต่างสายงานนะครับ เขาให้สอบตามข้อ 1 วงเล็บ 1.2 และวงเล็บ 1.3 วงเล็บ 1.2 เนี่ยก็คือภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารคะแนนเต็ม 100 คะแนนนะครับ แล้วก็สอบในภาค 1.3 ก็คือภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคะแนนเต็ม 100 คะแนน ก็ประกอบไปด้วยการสอบสัมภาษณ์ การพิจารณาบุคลิกลักษณะ ปฏิภาณไหวพริบคะแนนเต็ม 30 คะแนน ผลงานที่ประสบความสำเร็จ 20 คะแนน วิสัยทัศน์ 20 คะแนน ประวัติการรับราชการ 30 คะแนนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอายุราชการ 15 คะแนน วุฒิการศึกษา 5 คะแนน ความผิดทางวินัยย้อนหลัง 5 ปี 5 คะแนน การพิจารณาความดีความชอบกรณีพิเศษย้อนหลัง 5 ปี 5 คะแนนนะครับ นี่เป็นการสอบคัดเลือกประเภทรองปลัดระดับสูง และการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งอำนวยการท้องถิ่นไปดำรงตำแหน่งประเภทระดับเดียวกัน แต่ว่าต่างสายงานนั่นเองนะครับ